ตอนนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อไปค่ะ มาดูฟันที่หักกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูของเล่น ทีนี้เคี้ยวอะไรไม่ค่อยได้ ฟันแท้จะออกมาแล้ว แข็งอะ แข็งๆ ลื่นๆ ไว้เจ็บๆ เนี่ยอะ โยกของแท้เลยนะคะ หนูกลัวมากค่ะว่าฟันหนูจะหลุดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะลาไปหนูมีคำถามให้เพื่อนๆ นะคะ ตอนนี้นะคะครบ 30,000 แล้วนะคะ หนูก็เลยทำคลิปนี้มาให้ดูอีกค่ะ แต่นี่ก็ใส่ชุดเดิมเนาะ มาก็ปัดเหมือนเดิม ทำเป็นคลิปเหมือนเดิม และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำท่าเต้นของหนูแล้ว หนูเต้นไว้นะคะ ดูนะคะ เก่งไหมคะ นี่นะคะ เพลงเต้นของเราสองคนนั้นนะคะ ตอนนั้นนะคะหนูดีใจมากค่ะ ที่หนูได้คู่กับเพื่อนหนูสนิทค่ะ ไอน่าค่ะ นูฮานะคะ เขาเลิกเป็นเพื่อนกันแล้ว เขาอะชอบตีหนูอะค่ะจนหนูเจ็บไปหมดเลย เนี่ยค่ะ ที่นูฮาเขาตีหนูคุดค่ะ นูฮาเขาก็ดันฟันนี้นะคะ จนฟันโยกค่ะ เจ็บมากค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ